เฮ้ยเอาล่ะวันนี้เรามาซื้อขนมปังที่ร้านนี้หน่อยดีกว่านะ อ่ะเดี๋ยว ก่อนเลยนะ ทำไมอ่ะปิดนะโอ้ทำไมกันนะโอ้วันนี้ปิดอ่ะโอ้ไปร้านอื่นก็ได้อ้าว เดี๋ยววัดอะไรกันเปิดแล้วเหรออ๋อเปิดยังรวดเร็วทันใจแล้วก็ เราเข้ามาอยู่ในร้านแล้วอ่ะโอ้ร้านสวยมากแล้วก็ตรงนี้ไม่มีเจ้าของร้านเลยเหรอ แบบว่าไม่มีคนขายเลยแม้แต่คนเดียว นี่คนขายไปไหนหมดอ่ะหรือว่าเขาจะพักงานไปอ่ะน่าจะพักงานไปนั่นแหละโอ้ โหตรงนี้เป็นโซนที่เขาขายขนมปัง แล้วก็มีโดนัทมีขนมปังแล้วก็มีขนมปังอะไรอย่างอื่นอีกเพียบแล้วนี่อะไรอ่ะเก็บอะไรได้อ่ะ นี่ do you อะไรเนี่ย eat bread โอเคแล้วก็เขียวๆนี่คือ Hello my name is บอก Emilia สวัสดีฉันชื่ออันนี้อันนี้อย่างเงี้ยเหรอ มันคืออะไรนะ เขาน่าจะฝากข้อความมาไว้ในขนมปังนั้นนะ เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าเจ้านี่มันคือเตาเผาที่ปล่อยขนมปังออกมานี่นะ นี่เราจะต้องโดดหนีโอ้โหดูสิทุกคนเรานั้นได้ผ่านมาได้อย่างง่ายดายเลยล่ะโอ้เดี๋ยวนะตรงนี้มันคือโซนขนมปังอีกแล้วเขาก็เอาขนมปังมาไว้ในร้านทุกที่ทุกแห่งเลยใช่ไหมตรงนี้ก็ยังมีแน่โอ้โห เอาล่ะไปดูตอนต่อไปกันดีกว่าโอ้อะไรเนี่ยนี่มันร้านขนมปังหรือร้านอะไรเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดเนี้ยดูเหมือนว่าในนี้จะร้อนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้หรือว่าที่เทลงมานั่นก็คือนมทำขนมปังโอ้โห ร้อนมากจริงๆด้วยโอ้นมอุ่นๆนะ เอาไปกินกับคุกกี้ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเราต้องรีบกระโดดไปนะก่อนที่นมพวกนี้จะไหลมาท่วมแล้วก็เราไม่สามารถเดินได้โอ้เอาล่ะทุกคนเราต้องรีบไปซะแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวนะทุกคนนะมันข้างล่างเป็นลาวาโอ้โหทุกคนดูสิ เฮ้ย นี่มันใช่ร้านขนมปังจริงๆปะเนี่ยโอ้โหมันดูแบบ ยังไงก็ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว มีเค้กด้วยอ่ะเค้กมีปุ่มอะไรอยู่ข้างบนหัว เราจะต้อง กดปุ่ม ที่เค้กเหรอโอเค เราต้องกดอ้าวโดนงับไปหนึ่งงาบ โดนงับไปซะแล้วทุกคนอ้อตุยเลยอะไรกันเอาล่ะเราจะต้องรอจังหวะใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้อ๋อมันน่าจะเป็นสะพานนั่นแหละอ๋อ เอาล่ะทุกคนเราอ่ะก็ต้องกดปุ่มที่เค้กใช่ไหมเอาล่ะเจ้าเค้กขอกดหน่อยฮึบขอกดหน่อยโอเคเอาไหมหนึ่งสองเงื้อกดหน่อยเขากดนี่ กดเรียบร้อยโอเคขอโทษนะเจ้าเค้กแต่ว่าเราต้องไปจริงๆฮึบฮึบต้องรีบไปไม่งั้นสะพานจะปิดฮึบ เฮ้ยระเบิดนี่หรือว่าตรงนั้นเราต้องระเบิดนั่นไงว่าแล้วเชียว นี่ทางมันถูกปิดอยู่เดี๋ยวนี่โอ้โห น้ำปุ้มแน่โอ้โหแรงมากอะเฮ้ยเดี๋ยวทุกคน นั่นมันอะไรกันน่ะ เฮ้ย มันเรียกว่าอะไรอะ ที่นวดขนมปังอะที่มันแบบยังไงอะอ้าวเดี๋ยว เฮ้ยตุยอะอ๋อกระโดดข้ามไม่ได้อ๋อ ต้องรอจังหวะอย่างเดียวเท่านั้นโอเค มีเข้าใจแล้วเราให้มันหล่นลงมาอีกครั้งแล้วก็ นี่ต้องรีบไปไปไปอู้ยแย่แล้วอึบโอ้ย โอ้ยทุกคนเฉียวไปเดียวแสดงว่ามันจะต้องหล่นมาหลังนั้นแน่นอนไปต้องรีบไปแล้วทุกคนโอ้เอมี่จะไม่มาที่ร้านขนมปังนี่อีกแล้วเอ้ย นี่ไงเจ้าของร้านใช่เปล่าเฮ้ย ทุกคน แย่แล้วเจ้าของร้านมีปืนแย่แล้วโอ้ เขากำลังถืออะไรมาฟาดเราโอ้ไม่นะทำไมกันโอ้เราถูกหลอกแล้วเนี่ยแย่แล้ว ช่วยด้วยประตูอยู่ไหนประตู เอมมี่มองไม่เห็นประตูอ่ะ โอ้ น่าถูกจับได้ตอนได้โอ้ เฮ้ย ต้องรีบไปซะแล้วทุกคนเอ้ยช่วยด้วยอึบอึบโอ้ยไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอมมี่จะไม่มาที่นี่ต่อไปแล้ว ปิดปิดนั่นแหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าเราอ่ะจะแบบว่าอยู่รอดปลอดภัยกันครบนะฮึบโอ้เราอยู่คนเดียวเหรอเนี่ยโอ้ไม่น่าเข้ามาในนี้เลยเอ๊ะ อะไรแวบๆอ่ะ มันเหมือนคุกกี้ ที่แกะสลักด้วยรูปด้วยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่รูปเรื่อย โอ้โห ต้องรีบไปแม้ว่ามันดูจะอร่อยแต่มันก็แหลมคมไปหน่อยนะโอ้ เราจะต้องรีบออกไปจากร้านนี้ได้อุ้ยมีเพื่อนมาด้วยแสดงว่าเราไม่ติดอยู่ที่นี่คนเดียวสินะเฮ้ยต้องออกไปที่ เอาล่ะดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ใช่ที่ธรรมดาแล้วนะร้านขนมปังทั่วไปจะไม่ใช้แบบนี้กันเด็ดขาดโอ้โหดูเหมือนว่าเค้กตัวนี้จะเคยเป็นหุ่นยนต์มาก่อนเหรอเนี่ยติดป้ายไว้เต็มเลยอ่ะกี่รูปก็ไม่รู้อุ๊ยนี่ไงเจอแล้วโอ้ เป็นคีย์การ์ดสำหรับใส่กุญแจเฮเอาล่ะงั้นเราก็เอาไปใส่กันเลยดีกว่านี่ตรงนั้นไงที่มันมีเลเซอร์อยู่นี่ใส่ชึบนี่เรียบร้อยว่าแต่ประตูตรงนี้จะต้องใช้กุญแจอะไรกันล่ะเรายังหาไม่เจอเลยนะหรือว่าจะต้องไปข้างบนอุ้ย ตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้ใบพัดข้างล่างแต่ว่ามันมีฝุ่นขึ้นมาแสดงว่าถ้าเราตกลงไปเนี่ยเราอ่ะอาจจะลอยขึ้นมาก็ได้ขอทดสอบหน่อย เฮ้ย ไม่ลอยขึ้นมาทุกคน โอ้โหอะไรกันเนี่ยเราจะต้องกระโดดไปเองงั้นเหรอโอเคอ้าว อ่ะดิ เพื่อนกลับมาจากไหนนั่นน่ะ อะไรอ่ะ เพื่อนกลับมาแล้วเหรอ เพื่อนกระโดดเร็วมากเลยอ่ะ อ๋อหรือว่ากุญแจจะต้องอยู่ข้างบน งั้นเอมี่ก็ต้องรีบกระโดดไปเหมือนกันฮึบ แล้วก็อึบ นี่โดดไปโดดไปเฮ้ยชึบนั่นไงกล่องกุญแจโอเค นี่เจอแล้วทุกคน แล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะโอ้ยร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลย นี่เพื่อนเราได้กุญแจมาแล้วไขกึกกักกึกกักเฮ้ยที่ไหนอ่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นเลเซอร์นะทึบหุย ตรงนี้อึบพึบอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโอ้ขอดูใหม่โอ้โห มันลากพื้นไปเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยโดนดูทุกคน โอ้ไม่เขาผลักเราลงไปเดี๋ยวเขากำลังจะจุดไฟแล้วทุกคนเราต้องรีบแล้วถ้าเขาจุดไฟแล้วก็ บอกว่าเราจะต้องแบบถูกเผาแน่นอนโอ้โหไข่เลอะไปหมดเลยอะแล้วก็ตรงนี้เป็นฐานที่เหลืออยู่ที่เรายังไม่ได้เอาไปทิ้งนะใช่โอ้โหในนี้มีลาวาด้วยเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าเราเนี่ยจะตัวเล็กลงนะโอเคเราต้องรอหินพวกนี้ให้มันขึ้นมาใช่ไหมหินอะไรขึ้นมาโผล่จากโลวาอุ้ยไม่ใช่ลาวา นี่ตรงนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยฮึบ อย่างนั้นก็ต้องไปนั่นอึบโอ้นี่ไง อ๋อเขาจะกลับแบบว่าไฟใช่ไหมล่ะจุดไฟเผาไฟอะไรอย่างเงี้ยโอเครอก่อนแล้วก็ไปได้แล้วเย่โอเค โอ้เราต้องกลับบ้านไปได้โอ้โห ว่าจะซื้อขนมปังทาเยมสักหน่อยโอ้โหกลับไม่มีเยมแล้วก็ไม่มีขนมปังแถมยังมาติดอยู่ที่นี่อีกโอ้ทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเขาต้องเอาขนมปัง3อันแล้วเรามีขนมปังอยู่ในมือตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอเค1 2 3ได้แล้วอะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ยืมวันนี้ปากเปิด เฮ้ย ทุกคนเราออกมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นสีส้มอ่ะ เดี๋ยวขอชะโงกดูหน่อยได้ไหม ได้เปล่าขอชะโงกดูหน่อยอ๋อ โอ้โห อ๋อประตูขี้เปลี่ยนสีนี่เองตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไรอยู่ข้างในซะอีกตรงนี้ปล่อยแล้วฮึบ โอ้ ทุกคนเราตุยอ่ะโอ้โห ทำไมกันนะเราน่าจะกระโดดไม่ดีเองนั่นแหละฮึบตรงนี้กระโดดไปซะแล้วฮึบ นี่ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะขนมปังร่วงลงมาจากเพดานโอ้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปฮึบหุย โอ้ เลเซอร์ทำไมทำแบบนี้กับเราล่ะโหดร้ายโอ้หรือว่าเราเนี่ยต้องแบบว่ารอจังหวะก่อน อ๋อเข้าใจแล้วมัน1 2แล้วก็ไปนี่เองโอ้โหเข้าใจแล้วทุกคนไปใหม่ไปใหม่1 2โอเคไปได้แล้วก็รอนี้1 2ไปได้เย่ผ่านแล้ว เอาล่ะตรงนี้เราจะต้องลงไปข้างล่างจากนั้นก็หยิบระเบิดตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปวางไว้ตรงนี้ใช่ไหมนี่เราได้ออกไปหรือยังนะบุ้มหุ้ยออกมาแล้วเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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 มาแต่ว่าไรมาแต่ว่าไรเฮ้ยเอ้ยช่วยด้วยโอ้โหทุกคนทุกคนโอ้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วโอ้แม่จ๋าช่วยหนูด้วยนั่นไงตรงนั้น น่าจะช่วยเราได้ ไอโอ้เข้ามาแล้ว checkpoint เฮ้ย เราออกมาแล้วเหรอโอ้ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตามเรามาแล้ว ว่าแต่เราจะกลับบ้านยังไงเนี่ยที่นี่ที่ไหนโอ้ เพื่อนคนนี้มาด้วยเหรอแล้วก็เรา ได้น้ำยาอะไรมาเนี่ยตรงเนี้ยทุกคน มันคือน้ำยาอะไรอะ โอ้โหดื่มแล้วเป็นไงอุ้ยวิ่งแล้วทุกคนเฮ้ยแต่ว่าเอมมี่จะกลับบ้านยังไงอะ เดี๋ยวทุกคน เฮ้ย น่าจะกลับบ้านยังไงอะ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะโอ้ ยเพื่อนดื่มน้ำยาใหญ่เลยเพื่อนอย่าดื่มมากนะอาจจะเกิดอันตรายกับร่างกายก็ได้ เฮ้ยทุกคนเราติดอยู่ที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอะ เป็นอันนี้เหรอว่าแต่เรามาติดอยู่ที่เกาะอะไรก็ไม่รู้มืดไปหมดเลย โอ้โหสีสายรุ้งแต่ว่า ปัญหาก็คือ เราจะกลับบ้านยังไงอะ ทุกคน ไม่